ถ้าคุณได้ยินเสียงกระซิบในตรอกมืด คุณจะหนีออกมาหรือจะหยุดฟังมันต่อเหมือนเธอคนนี้ เรื่องราวของมหาเศรษฐีหญิง ที่เดินเข้าไปในตรอกเพียงไม่กี่นาที แต่กลับพบสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ และเด็กชายยากจนที่ตะโกนใส่เธอว่า เงียบหน่อยพวกเขากำลังฟังอยู่ เขาหมายถึงใครกันแน่ ถ้าคุณกล้าพอ ขอให้ชมจนจบ เพราะตอนจบอาจทำให้คุณไม่กล้าเดินคนเดียวในความมืดอีกต่อไป มหาเศรษฐีหญิงถึงกับตะลึงเมื่อเด็กชายยากจนตะโกนใส่เธอว่า เงียบหน่อยพวกเขากำลังฟังอยู่ ลมเย็นพัดผ่านตรอกแคบจนเกิดเสียงหวีดเบา กลิ่นฝุ่นและกลิ่นอาหารเก่าลอยคลุ้ง มหาเศรษฐีหญิงก้าวเท้าลงจากรถหรูอย่างช้า รองเท้าส้นสูงกระทบพื้นซีเมนต์เก่าเสียงดังเกินไป ทุกสายตาในตรอกเหล่มองเธอราวกับเธอเป็นคนนอก เธอยกมือขึ้นปัดเสื้อคลุมราคาแพง ฝ่ามือของเธอเย็นเพราะความกังวล เสียงรองเท้าของบอดี้การ์ดเดินตามหลังดังก้อง ทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด เธอเดินลึกเข้าไปในตรอก ดวงไฟสีส้มกระพริบเหมือนไฟจะดับ เธอเห็นเด็กชายร่างผอมกำลังก้มคุยกับกำแพงแตก ท่าทางจริงจังราวกับกำลังสนทนากับใครสักคน เธอขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เธอก้าวใกล้เข้าไป เสียงส้นรองเท้าดังสะท้อนจนเด็กชายเงยหน้า ดวงตาเขากว้างและมีประกายประหลาด เหมือนลึกลงไปมีเงาใครอีกคนซ่อนอยู่ เธอเอ่ยถามเบา ว่าเขาทำอะไรอยู่ ทันใดนั้นเด็กชายลุกพรวด ชี้มือมาที่เธอ เสียงเขาแผดลั่นจนตรอกเงียบกริบ เงียบหน่อยพวกเขากำลังฟังอยู่ หัวใจเธอกระตุก อากาศรอบตัวเหมือนเย็นวาบลงทันที บอดี้การ์ดของเธอชะงัก ไม่มีใครรู้ว่าเด็กชายหมายถึงใคร เธอหันมองรอบตัว ในเงามืดตามกำแพงมีรอยขีดเขียนคล้ายใบหน้า ดวงตาในภาพเหมือนจ้องกลับมาที่เธอ ลมหายใจของเธอหนักขึ้น เหมือนมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในความเงียบของตรอกนั้น เธอก้าวถอยหนึ่งก้าว แต่เสียงกระซิบเบามากดังขึ้นจากด้านหลัง เหมือนเสียงที่ไม่ใช่ของเด็กชาย เหมือนเป็นหลายเสียงซ้อนกัน เหมือนพวกเขากำลังฟังอยู่จริงๆเธอหันขวับ ลมหายใจสะดุดกลางอก ด้านหลังไม่มีใคร มีเพียงเงาของเธอยาวผิดรูปบนกำแพง เธอยกมือแตะหน้าอก ความเย็นซึมลึกเข้ากระดูก เด็กชายยืนมองเธอ ดวงตานิ่งจนผิดปกติ เขาขยับริมฝีปากช้า เหมือนกำลังฟังใครสักคนกระซิบใกล้หู แล้วเขาก็พูดขึ้นอีกครั้ง เสียงแผ่วแต่ชัดเจน พวกเขาบอกว่าเธอมาช้าเกินไป ใบหน้าของเธอซีดลง เส้นผมที่ขมับลู่ตามแรงลมที่พัดลอดตรอก เธอกลืนน้ำลายจนได้ยินเสียงชัด ภาพวาดบนกำแพงที่เหมือนใบหน้า ดูคล้ายเคลื่อนไหวเล็กน้อย เหมือนกำลังยิ้ม เธอก้าวถอยอีกครั้ง รองเท้ากระทบเศษขวดแตกเสียงแหลม เธอสะดุ้ง เสียงกระซิบรอบตัวเริ่มดังขึ้น ทีละน้อย ทีละน้อย จนกลายเป็นเสียงซ้อนทับกันหลายชั้น เด็กชายยกนิ้วแตะริมฝีปาก สั่งให้เธอเงียบ ดวงตาเขาเบิกกว้าง เหมือนกำลังฟังสิ่งที่อยู่ในความมืด ที่เธอฟังไม่ได้ เธอพยายามเรียกบอดี้การ์ด แต่เสียงกลับเบาเหมือนถูกดูดกลืน บรรยากาศในตรอกหนักอึ้ง เหมือนมีกำแพงมองไม่เห็นปิดล้อม เธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างขยับอยู่ด้านหลังอีกครั้ง ใกล้เข้ามา เรื่อยๆ เรื่อยๆ เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงหอบ เสียงหอบเริ่มกลายเป็นเสียงกดลึก เหมือนเสียงคนหลายคนกำลังเลื่อนตัวเข้ามาใกล้ ในเงามืดที่เธอมองไม่เห็น และตอนนั้นเอง เด็กชายก็ก้าวเข้ามาหาเธอ ช้า นิ่ง แต่สายตาเหมือนมีใครอีกคนกำลังมองผ่านเขาออกมา เขายื่นมือมาจับปลายแขนเธอ สัมผัสของเขาเย็นจนผิวเธอชาวาบ แล้วเขาพูด ช้า ชัด เสียงลึกผิดจากเสียงเด็กทั่วไป พวกเขาอยากให้เธอฟังต่อ มือของเด็กชายบีบแขนเธอแน่นขึ้น แรงบีบไม่ใช่แรงของเด็ก เหมือนแรงจากหลายมือที่ซ้อนทับกัน เธอขืนตัว แต่เท้ากลับหนักราวกับยึดติดกับพื้น ลมหายใจร้อนผ่าของบางสิ่งเคลื่อนผ่านต้นคอ ทั้งที่รอบตัวมีเพียงอากาศเย็น เธอรู้สึกได้ถึงเงา เงาที่ไม่มีตัวตน กำลังเคลื่อนเป็นวงรอบตัวเธอ เธอพยายามหันกลับไป แต่คอแข็งเหมือนถูกล็อก มีเพียงหางตาที่เห็นเงาดำเลื่อนผ่านกำแพง เงาที่ไม่ตรงกับตัวเด็กชาย เงาที่สูงกว่า ใหญ่กว่า และกำลังโน้มเข้ามาใกล้ เสียงลมหายใจรอบตัวหนักขึ้น หนาแน่นขึ้นจนเหมือนมีหลายร่างอยู่ด้านหลัง เสียงกระซิบแทรกซ้อน ชัดขึ้นทีละน้อย เหมือนกำลังพูดชื่อของเธอ ทีละคำ ทีละเสียง ชื่อของเธอสะท้อนดังไปตามกำแพง ทั้งที่เธอไม่เคยบอกใครในตรอกแห่งนี้ หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ เหงื่อเย็นไหลลงสันหลัง เด็กชายเงยหน้ามองเธอ มุมปากยกขึ้นช้า เหมือนรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของเขา เหมือนมีใครกำลังยิ้มผ่านใบหน้าเขา สายตาเขาเหม่อไปด้านหลังเธอ แล้วเขาก็พยักหน้า ราวกับกำลังตอบคำสั่งของบางสิ่ง มือเล็กๆของเขาคลายออก แต่ก่อนที่เธอจะถอยทัน เขาก็พูดด้วยเสียงที่ก้องสะท้อน เหมือนออกมาจากหลายปาก พร้อมกัน พวกเขามายืนข้างหลังเธอแล้ว อากาศรอบตัวเธอเย็นวาบลงทันที เหมือนอุณหภูมิดิ่งลงหลายองศา ลมหายใจของเธอเห็นเป็นไอสีขาว ทั้งที่ตรอกแห่งนี้ไม่ควรหนาวถึงขนาดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นด้านหลัง ชัดเจน หนักแน่น เป็นจังหวะช้า ละไม้ฝีเท้าของคนที่เดินลากเท้าเข้ามาใกล้ เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุอก กล้ามเนื้อเกร็งจนเจ็บ แต่ฝีเท้ายังใกล้เข้ามา ใกล้เข้า เรื่อยๆ เสียงหอบร้อนลึกดังเกือบแนบต้นคอ และก่อนที่เธอจะกล้าหันไปมอง เสียงหนึ่งที่ไม่ใช่ของเด็กชาย ไม่ใช่ของมนุษย์ ดังขึ้นเหนือหัวเธอ ช้า แตกพร่า แต่ชัดเจน เสียงนั้นพูดว่า ถึงตาเธอแล้ว เสียงนั้นสะท้อนอยู่เหนือศีรษะเธอ เหมือนมาจากโพรงลึก เหมือนมีหลายเสียงผสมกันจนฟังไม่ออกว่าเป็นใคร เธอสะดุ้งเฮือก เข่าแทบทรุด อากาศรอบตัวบีบแน่นจนเหมือนหายใจไม่ออก ลมหายใจของเธอสั่น แต่เธอไม่กล้าหันกลับไปมองด้านหลัง ความเงียบเข้าปกคลุมตรอก เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองกระแทกอยู่ในอก แสงไฟสีส้มเหนือศีรษะกระพริบถี่ เหมือนเตือนว่าอย่ายืนตรงนี้ เหมือนกำลังหนีอะไรบางอย่าง แต่หลอดไฟไม่อาจหนีได้ เด็กชายเดินเข้ามาใกล้ขึ้น ฝีเท้าเขาไร้เสียง ราวกับเท้าไม่แตะพื้น ดวงตาเขานิ่ง แต่ลึกลงไปเหมือนมีเงาคนอื่นกำลังกระพริบตามองเธอแทน เขายื่นหน้าเข้ามาใกล้หูเธอ ใกล้จนเธอรู้สึกได้ถึงลมหายใจเย็นเฉียบ ที่ไม่ใช่ลมหายใจของมนุษย์ แล้วเสียงเด็กชายผสานกับเสียงอื่น เสียงที่ทุ้มกว่า แหบกว่า ดังขึ้นพร้อมกัน พวกเขาอยากให้เธอก้าวข้ามเส้นนั้น เธอกวาดสายตาลงต่ำ และเห็นบนพื้นซีเมนต์มีรอยเส้นบางๆลากยาว เป็นรอยสีดำไม่เหมือนถูกเผา เส้นนั้นยาวคั่นกลางตรอก แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองฝั่ง เธอไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกหรือไม่ แต่ตอนนี้มันชัด ชัดจนเหมือนมีแสงสะท้อนออกมา ราวกับเป็นรอยแบ่งแดนบางอย่าง เธอส่ายหน้า ถอยหลังหนึ่งก้าว แต่ฝีเท้าหนักอึ้งเหมือนมีมือมองไม่เห็นจับข้อเท้าไว้ เธอสั่น มือกำสาบเสื้อแน่นจนข้อนิ้วขาวซีด เสียงกระซิบรอบตัวเริ่มก้องขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่ใช่กระซิบเบา แต่เป็นเสียงหลายเสียง หลายอารมณ์ ทั้งหัวเราะ ทั้งร้องไห้ ทั้งกระซิบเรียกชื่อเธอ และทั้งหมดนั้น ดังมาจากหลังเส้นดำ เด็กชายก้มหน้ามองเส้นนั้น ก่อนเงยขึ้นมามองเธอ ดวงตาเริ่มเปลี่ยนสี จากดำเป็นขุ่นเทา เหมือนเมฆหมุนวนอยู่ข้างใน เขายกมือขึ้น ชี้ไปที่เส้น ใบหน้าของเขาไร้อารมณ์ แต่เสียงที่ออกมานั้น เต็มไปด้วยแรงกดดัน แค่ก้าวเดียว พวกเขาจะให้เธอเห็นทุกอย่าง ลมเย็นพัดวูบ กระแทกสันหลังเธอแรงจนเธอเซไปด้านหน้า ปลายรองเท้าของเธอเกือบแตะเส้นสีดำไหม้ และในเสี้ยววินาทีนั้น เสียงหนักทุ้มที่อยู่ด้านหลังเธอ ดังชัดเจน เหมือนยืนประชิดต้นคอ ก้าวมา เสียงนั้นดังชัด ลึก เย็น และหนักพอให้กระดูกสันหลังเธอสั่นวาบ เธอเม้มริมฝีปาก ขาแข็งทื่อ ปลายรองเท้ายังค้างอยู่หน้ารอยเส้นดำไหม้ เหมือนเส้นนั้นกำลังเต้น เหมือนมีอะไรบางอย่างข้างใต้กำลังขยับรอ ลมแรงวูบหนึ่งพัดขึ้นจากพื้น เป็นลมที่พุ่งขึ้นแทนที่จะพัดผ่าน ลมชนปลายคางเธอจนเธอเงยหน้า กลิ่นไม่จางๆลอยขึ้นมา คล้ายกลิ่นไม้เก่าที่ถูกเผา ปนกับกลิ่นสนิม และกลิ่นเย็นแปลกประหลาดที่ทำให้ศีรษะเธอวูบ เด็กชายยืนอยู่ตรงหน้าเธอ รอยยิ้มของเขาช้าจนผิดธรรมชาติ ยิ่งเขายิ้ม ดวงตายิ่งหมุนวนเหมือนมีควันลอยข้างใน เหมือนเขามองเห็นใครอีกคน ที่ไม่ใช่เธอ แต่กำลังชี้นำเธออยู่ เธอพยายามขยับถอย แต่พบว่าตัวเองขยับไม่ได้ ข้อเท้าทั้งสองถูกตรึงไว้ เหมือนมีมือเย็นหลายมือเกาะรั้งเธอ เธอรู้สึกถึงแรงบีบ แรงที่ไม่เจ็บ แต่หนักจนหายใจติดขัด เสียงลมหายใจด้านหลังดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม เหมือนริมฝีปากของบางสิ่งอยู่ห่างจากต้นคอเธอแค่คืบเดียว เสียงนั้นยาว ช้า และเต็มไปด้วยความหิวกระหายบางอย่าง ที่ทำให้ขนทั้งตัวเธอลุกซู่ เด็กชายก้มศีรษะลงเล็กน้อย เหมือนฟังคำสั่งจากใครสักคน ก่อนเงยหน้าขึ้น ยกมือ สัมผัสปลายเส้นไม่ด้วยปลายนิ้ว ทันทีที่นิ้วเขาแตะเส้น แสงสีแดงเจือดำพุ่งเล่ไปตามแนวเส้น เหมือนเลือดร้อนกำลังวิ่งผ่านเส้นเลือดที่ตายแล้ว พื้นสั่นเบา เหมือนหัวใจอะไรบางอย่างตื่นขึ้นใต้เท้าเธอ เด็กชายถอยหลังหนึ่งก้าว ปล่อยให้เส้นนั้นเรืองแสงล้อมเท้าเธอไว้ เขากระซิบ เสียงชัด น้ำเสียงเรียบ แต่ฟังเหมือนหลายคนพูดพร้อมกัน ถ้าเธอก้าวข้ามไป พวกเขาจะหยุดกระซิบ เธอส่ายหน้า หัวใจเต้นหนักจนเหมือนจะหลุดออกมา แต่เสียงด้านหลังกลับดังขึ้นแรงกว่าเดิม ร้อน ชิดผิว จนเธอรู้สึกถึงลมหายใจผ่านเส้นผม เสียงนั้นพูดช้า และหนักจนพื้นสั่นตามคำพูด ก้าวมา ก่อนที่พวกเขาจะออกมาหาเธอแทน แล้วเงามืดด้านหลัง เริ่มขยายตัวขึ้นทีละน้อย เหมือนกำลังยืด เหมือนกำลังแผ่ เหมือนกำลังเตรียมจะจับตัวเธอ ถ้าเธอไม่ก้าวข้ามเส้นนั้นในตอนนี้ เธอสูดลมหายใจลึก สายตาสั่นไหว แต่พยายามกวาดมองไปรอบตัว ตรอกที่เคยเต็มไปด้วยเสียงกระซิบ เหมือนเริ่มเงียบลงชั่วขณะ ราวกับสิ่งที่มองไม่เห็นกำลังรอคำตัดสินใจของเธอเพียงอย่างเดียว เด็กชายยืนอยู่ตรงข้าม มือของเขาสั่นเล็กน้อย รอยยิ้มประหลาดบนใบหน้าเริ่มจางหาย เหมือนเขากำลังต่อสู้กับบางสิ่งในตัวเอง เธอเม้มริมฝีปาก แล้วหลับตา ข่มใจไม่ให้ขาของตัวเองสั่น เธอรู้ว่าไม่ว่าจะเลือกขยับไปทางไหน ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอสูดลมหายใจครั้งสุดท้าย ก่อนเอื้อมมือไปแตะแขนเด็กชาย สัมผัสนั้นเบา แต่ทำให้เด็กชายสะดุ้ง ดวงตาที่เคยหมุนวนเริ่มนิ่งกลับมา เหมือนเขาตื่นจากฝันร้าย เขากระพริบตา แล้วเสียงกระซิบนับร้อยรอบตัวก็เงียบลงในทันที เงามืดที่เคยแผ่ขยาย หดหายกลับไปอย่างรวดเร็ว แสงไฟสีส้มเหนือศีรษะหยุดกระพริบ ตรอกกลับมาเงียบสงบ ราวกับไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้น เด็กชายหอบหายใจ ก่อนเงยหน้ามองเธอด้วยดวงตาสีเดิม ใส และหวาดกลัว เขาพูดด้วยเสียงจริงของเขา เสียงที่เบาและสั่น ขอบคุณที่ไม่ทิ้งผมไว้คนเดียว เธอก็มองเส้นดำไม่บนพื้น ตอนนี้มันมืดสนิท ไม่มีแสงเรือง ไม่มีการสั่นไหว เหมือนเป็นเพียงรอยเก่าที่ฝนจะล้างออกได้ เธอวางมือบนศีรษะเด็กชาย ลูบผมเขาเบา ความเย็นที่เคยกดทับรอบตัว ค่อยๆจางหาย แทนที่ด้วยความอุ่นบางอย่างที่ทำให้เธอหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง เสียงรองเท้าบอดี้การ์ดดังขึ้นจากปลายตรอก วิ่งเข้ามาหาเธอด้วยความตกใจ แต่เธอเพียงยกมือขึ้น บอกว่าเธอไม่เป็นอะไร เธอหันกลับมา มองเด็กชายอีกครั้ง เขายืนกอดตัวเอง สายตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ก็มีประกายความหวังเล็กๆซ่อนอยู่ เธอยิ้ม เป็นยิ้มที่อ่อนโยนที่สุดในค่ำคืนนั้น ไปกันนะ เด็กชายพยักหน้า เดินเคียงข้างเธอออกจากตรอกมืด ทิ้งรอยเส้นดำและเสียงกระซิบทั้งหมดไว้ข้างหลัง เมื่อพวกเขาก้าวออกสู่แสงไฟถนนใหญ่ ลมอุ่นพัดผ่าน ปลุกให้เธอรู้ว่า บางเรื่อง ไม่ต้องมีคำอธิบาย ก็สามารถจบลงได้ เมื่อเรากล้าที่จะยื่นมือให้กันในความมืดนั้นเอง